ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านปากกระแดะนะครับ มากินหอยนางรมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ
ไซส์
หอยนางรมมีหลายไซส์
สั่งทำไม
นี่
เขาบอกหอยใหญ่
วันนี้เรากินไซส์ใหญ่
ได้ชุดเรา
ตัว60 บาทใหญ่สุด
อันนี้60 บอก60มีตัวแค่นี้นะ
นี่ เดี๋ยวเรา
อันนี้
อันนี้คืออะไร
60นะครับไซส์60
อันนี้ของมึงปะเนี่ย
เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ ว่า
ตัวนี้ของ
เขาแกะยังไงนะครับ ไปดูกัน นี่นะครับเขาก็แกะหอยนะครับ ทุบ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 แล้วก็ทุบทุบครับ เดี๋ยวเขาก็จะใช้มีดนะครับ แงะนะครับตอนนี้หอยเริ่มแยกแล้วเขาใช้มีดแงะเข้าไป แงะแซะออกมาแซะเข้ามาแซะออกไป นี่พอแซะปุ๊บเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะเห็นหอยแล้วโอ้โหขาวมากเขาจะทำความสะอาดด้วยน้ำนะครับ แล้วก็ เอาตัวต่อไปใช้วิธีการเหมือนเดิมครับทุบทุบทุบเหมือนเดิมนะครับ ว้าวน่ากินมากเลยครับไปกินกันนี่นะครับของเรา
ไม่ผ่าจะเอาเปลี่ยนไซส์
6ตัวไซส์ใหญ่สุดใหญ่โคตรใหญ่
ถ้าผ่าไปแล้วก็ช่างไม่เป็นไร
เอากินก่อนเปล่า
ถ้าผ่าไปแล้วก็ผ่าถ้าผ่า
กินก่อน
เอาน้ำจิ้ม
อันนี้อะไรอ่ะ
มันนี่พี่ทำหมีให้แล้วก็ถ่ายนี่ไงมาอย่างเงี้ยก็ถ่ายไงอ้าว
แล้วมีขาดของใครอีกนะ
พี่คะอันนี้น้ำจิ้มอะไรสีส้มอ่ะ
นี่ของหนู
ก็เป็นซอส
ซอสมะเขือไง
ซอสสูตรเขา
ต้องกินปะ
ต้องกิน
ต้องกิน
ถือให้ใช่พี่ถือให้
แต่ว่าถ้าเหมือนกับไอ้
ใช่พี่ถือให้
ที่นี่มันไม่ได้ใช้ไอ้นั้นอะ อะไรแล้วเขาเรียกน้ำพริกเผา
อ๋อแทนพริกเผาแทนพริกเผาใช่
หอยมันสดใช่มันหอยมันสดอยู่แล้ว
มันใหญ่
ไหมพี่
ใช่หอยมันสดอยู่แล้วอะ
ไปว่ะกินไม่ยากอ่ะ
สดไปเลย เดี๋ยวทำให้เธอเดี๋ยวฉันทำให้
หมับเข้าให้
ฉันทำให้
ได้ค่ะ
สึบ ตักเข้าไปออมเคลียร์หอยเข้าไปดิ
บ้านนี้มีอะไรบ้างคะ
เคลียร์เข้าไป
แล้วก็ 50 แล้วก็ 35
ร้านไหนร้านก็ดี
โหจัดแค่นี้เอง
เข้าปากไม่หมด เป็นไงรสชาติ
แล้วจริง
ไม่เข้าปากไม่หมดหรอกพี่ลูกตา
ใช่ค่ะ
โถถือตักให้ดูงับไป
เป็นไงอร่อยนิดนึงยังอยู่ ส่วนมากกินใช่ไหม
เดี๋ยวฉันจะให้เธอ
ไม่กินผักกระถิ่นเลยเหรอ
60
ได้
ได้จ่ายตังค์
ต้องมีอะไรด้วยนะ
60 50 110
น่าจะมี
อืม อือ
เมื่อกี้พี่บอกว่า เมื่อกี้
มีเนี่ย
อร่อยไหม
มี60 50 40แล้ว
สดอ่ะ
กินหอยเล่น
35 ใช่
เราดูกระดองข้างหลัง
ใช่แล้วก็เครื่องเคียงบวกของใคร20
เดี๋ยวพี่ถ่ายแบบทำแบบนี้ให้ได้นะ
เครื่องเคียงอ่ะ ได้
กินไม่คุยกับใครเลย
50 40 35 20
นี่ตัวใหญ่
ต้องกินให้มันครบเหมือนกินมินิพายนะใส่เครื่องให้ครบด้วยนะ
ครบเลย หอยสุราษฎร์
กระเทียมกระเทียม ถ้ามีพริกสดนี่แจ๋วเลยนะ
แซ่บ แซ่บ
พี่นุกดึงมาสองชิ้น
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บอันนี้เขาบอกซอสพริกนะ
เร็วๆ
ดูนะครับ โกยโกยเขาเรียกโกย
อันนี้ไม่ใช่ไหม
อืม
ให้กี่คะแนนร้อยกี่
อร่อยมากเอา
ความสดให้เท่าไหร่คะ
ให้10เลย เอาไหม ป่ะ นี่ครับไม่พอครับขออีกครับแต่นี้ไซส์30แล้วลองดูซิ
เอาหอยยื่นออกมา หนึ่งเอาหอยลงมาเงี้ย เออ หนึ่ง อ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะ
มับ น่าเหรอ อันไหนอร่อยกว่ากัน30กับ60
เหมือนกันแต่นี่กินง่ายกว่า
เหรอมันเล็กกว่าฮะ
Okay.
มาฟิวบ้าง
มาแล้วนะจ๊ะวันนี้จะพามากินหอย
นี่
ไซส์ใหญ่
มีไซส์30นะครับไซส์30
นี่ดูสิตัวละ60 บาท เดี๋ยวจะกินแล้วนะ
ไซส์30โรยเลยดีกว่า เฮ้ย กินอย่างนี้ เตรียม มับ โคตรเดือด
อร่อยมากค่ะ
ว่า30อร่อยกว่าว่ะ
ตัวหนึ่ง
ไป นี่ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปกินอะไรอีกเดี๋ยวพาไปดูกันวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย